เจ้าส้ม แมวส้มร้านก๋วยเตี๋ยว ที่คนทั้งซอยเชื่อว่ามันคือเทพเจ้าให้เลขเด็ด แต่ความจริงมันกำลังนับถอยหลังสู่ความตายที่ไม่มีใครคาดคิด ทุกบ่ายสอง เจ้าส้มจะไปนั่งจ้องถังแก๊สหลังร้าน แล้วเอาเท้าเขี่ยจนเกิดเสียงดัง ลุงชัยเจ้าของร้านถูกหวยติดกันหลายงวด จนชาวบ้านแห่มามุงขอเลขกันแน่นร้าน โดยไม่เฉลียวใจเลยว่ากลิ่นแก๊สจางๆ เริ่มฟุ้งกระจายไปทั่วอากาศ ที่ร้อนจัดทำให้สายแก๊สที่เสื่อมสภาพเริ่มปริแตก เจ้าส้มเริ่มส่งเสียงขู่คำราม และตะกุยถังแก๊สอย่างบ้าคลั่ง ลุงชัยยังคงก้มหน้าจดเลขจากท่าทางของมันอย่างใจจดจ่อ จนกระทั่งประกายไฟจากเตาต้มซุปกระเด็นไปโดนจุดที่รั่ว วินาทีเฉียดตายนั้น เจ้าส้มกระโดดงับขากางเกงลุงชัย แล้วออกแรงลากหนีสุดชีวิต ลุงชัยงุนงง แต่ก็ยอมวิ่งตามออกมา เพียงไม่กี่ก้าว เสียงระเบิดก็ดังสนั่นหวั่นไหว พร้อมเปลวไฟที่พุ่งสวนออกมาจากหลังร้าน ลุงชัยทรุดตัวลงกอดเจ้าส้มไว้แน่นด้วยหัวใจที่เต้นรัว เขาเพิ่งเข้าใจในวินาทีนั้นเองว่า เจ้าส้มไม่ได้อยากให้เขารวย แต่มันคือฮีโร่สีขาที่พยายามเตือนภัยเพื่อรักษาชีวิตเขาไว้ในวินาทีสุดท้ายจริง ๆ ใครจะไปคิดว่าเลขเด็ดที่ทุกคนตามหา คือเวลาที่เจ้าส้มพยายามบอกว่าเรากำลังจะหมดลมหายใจถ้ายังไม่รีบหนีไป